พลอยที่มีดาวเรียกพลอยสตาร์
ไปดึงเข้ามาเข้าตา
มีดาวมากดาวน้อยนะครับ
ดึงมาคิ้วเข้ามา
ดาวมากดาวน้อยก็ เป็น มีคุณค่าอยู่ในตัวเองครับ สนใจก็โทร087-1505601ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรี เป็นพลอยที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีคุณค่าในตัวเองเรียกพลอยสตาร์ ของดีจริงๆแล้วคนไทยไม่ค่อยรู้จักคุณค่า มีต่างประเทศเนี่ยมาขนเอาไปนะครับ ของคนไทยจริงๆไม่ค่อยได้ รู้เรื่องและไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะสมบัติไม่ว่าจะเป็นอัญมณี ก๊าซน้ำมัน ต่างประเทศมาขนเอาไปมากมายมหาศาลนะครับ สนใจพลอยแท้ก็087-1505601ครับ